I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always get.
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมแนะนำตัว
ชื่อแอนนะคะ ชื่ออรวรรณตันคงคารัตน์ค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหนังสือดาวเจ็ดดวงค่ะ
โอเค
อยู่ฉะเชิงเทรานะคะ ก็จริงๆแล้วเริ่มต้นเลยพี่สาวเนี่ยเป็นคนที่ จะคุ้นเคยกับอาจารย์มะกรูดค่ะ แล้วก็พี่สาวก็ คือบ้านเราเนี่ยชอบอ่านหนังสือ แล้วก็สมัยแบบตอนเด็กๆแม่ก็ชอบซื้อนิทานมาให้อ่าน แล้วก็เวลาเราไปร้าน เราไปที่ไหนเราจะทุกคนจะต้องแวะร้านหนังสือ เพราะเราชอบอ่านกัน แล้วก็เราก็รู้สึกว่า ร้านหนังสือมันค่อยๆหายไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราอยากให้มันมีร้านหนังสือแถวบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่สาวก็จะคุ้นเคยกับอาจารย์มะกรูด ก็เลย ให้ไอเดียว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่บ้านเราอ่ะก็ทำร้านหนังสือได้นะ แบบแค่มีพื้นที่แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มต้นมาจากพี่สาวเนี่ยก็อยากให้เปิด เพื่อที่ว่าจะได้ วัฒนธรรมการอ่านหนังสือจะยังคงอยู่ แล้วเราเองพวกเราเองเราก็ชอบร้านหนังสือด้วยค่ะ ชอบอ่านหนังสือกัน คือเดิมเนี่ยเราอยู่ที่บางคล้าแล้วก็มีร้านเล็กๆอยู่ แล้วก็ปกติเนี่ยเวลาลูกค้าเข้าไปซื้อเนี่ยจะต้อง ขับรถใช้เวลาประมาณ7กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีแบบลูกค้าอาจจะไม่สะดวก เราก็เลยมาตั้งร้านอยู่ตรงนี้ก็ได้10กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็จากเดิมที่ร้านเนี่ยเราก็ขายของ แบบจิปาถะขายของเล่น เพราะน้องชายชอบของเล่นมาก แล้วเขาก็ชอบของน่ารักน่ารักเขาก็ มาขายแล้วเราก็ มีร้านคาเฟ่ค่ะ ก็คือพยายามคือแต่ละร้านเนี่ยเราก็ใช้เวลาในการ set up ร้านเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ทำงานกันแบบครอบครัว แล้วก็ค่อยๆคิด ค่อยๆทำแล้วเราเวลาที่เราตัดสินใจทำอะไรเนี่ยเราก็อยากจะทำให้มันดี คือไม่อยากที่จะทำทำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วเราก็มาขอ
เริ่มเป็น
แบ่งเป็น
เป็นมุมร้านขายหนังสือในจุดนี้
มุมหนังสือ ค่ะแล้วก็มีแบบทำเป็นห้องสมุดเล็กๆ ก็คือหนังสือที่เราอ่าน แล้วก็หนังสือบางเล่มเนี่ยเราก็อยากให้ เด็กๆได้มาอ่านด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ทีนี้ชื่อดาวเจ็ดดวง
ดาวเจ็ดดวง ดาวเจ็ดดวงมาจากครอบครัวของ พี่น้อง ลูกๆของอากงอาม่าค่ะ ก็คืออากงอาม่าเนี่ยมีลูกทั้งหมด7คน แล้ว เราก็จริงๆร้านนี้เราก็อยากให้แบบ เราจะชอบคำว่าลูกไก่เจ็ดดวงหรือลูกไก่เจ็ดตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ เราก็เลยมีความคิดว่า เนี่ยน่าจะแบบให้ร้านเนี้ยแบบตั้งชื่อแล้วก็ให้ได้มีการเชื่อมโยงถึงครอบครัวของเราถึงลูกๆของอากงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลย ตั้งว่าดาวเจ็ดดวงคือจริงๆเราก็ดาวกี่ดวงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบจริงๆแล้วเราตั้งชื่อเป็นเจ็ดดวงอะไรอย่างเงี้ยลูกไก่เจ็ดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆ มาปรับเป็นดาวเจ็ดดวง แล้วอาจารย์มะกรูดก็ช่วยคิดเหมือนกันค่ะว่าให้ชื่ออะไรที่เพราะดี ร้านหนังสือใช่ไหมคะคือจริงๆแล้ว กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยจะมีทั้งครอบครัว แล้วก็มีทั้งเด็กวัยรุ่นเยาวชนอะไรเงี้ยค่ะเราก็ คิดว่าเราอยากจะเน้นหนังสือที่เด็กๆและเยาวชนเนี่ยสามารถที่จะอ่านได้แล้วก็ โดยเฉพาะเด็กๆอ่ะเราก็อยากให้ พ่อแม่เขาได้ปูพื้นฐานคือบางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้หนังสือมันหายไปอะค่ะ ก็ เราคิดว่าถ้าเกิดเขาได้มาเจอหนังสือเนี่ยเพราะว่ามีหลายครอบครัวค่ะที่ได้มาเห็นหนังสือแล้วเขาก็ตื่นเต้นมาก แล้วบางครอบครัวก็ซื้อไปเยอะมากเลยเพราะว่าเขาตื่นเต้นที่แบบได้เห็นหนังสืออีกครั้งหนึ่งเพราะเดี๋ยวนี้มันน้อยมาก
ใช่เด็กบางคนไม่เห็นหนังสือ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็พยายามแบบคัดเลือกหนังสือที่เด็กๆอ่านได้แล้วก็ที่เยาวชนอ่านได้ส่วนมากจะเป็นลูกค้าที่มาที่ร้านขนมเปี๊ยะมีค่ะมีก็คือเขาเห็นในเพจเขาก็ตั้งใจมาซื้อเวลามีหนังสือออกใหม่ อย่างล่าสุดก็มีเรื่องกล่องงี่เง่าเนี่ยขายดีมาก <laughs> ขายดีมากเลยค่ะ ลูกค้าก็แบบมารออะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็เรื่องอะไรนะ ชุดจิ๋วค่ะก็ขายดีก็มีลูกค้าแบบส่งเมสเสจมาถามอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะตัวนั้นน่าจะเป็นสถาปนิกที่เรานับถือแล้วก็จะมีผลงานของที่ท่านได้ออกแบบให้ร้านของเราด้วยแล้วก็คิดว่าเราก็อยากที่จะสนับสนุนแล้วก็เป็นงานไอเดียทั้งหมดเลยค่ะเป็นงานรวบรวมงานของบริษัทต้นสินทั้งหมดเลยเราก็เลยคิดว่ามันก็เกี่ยวกับห้องกับร้านเราเหมือนกันเราก็เอามาขายด้วยค่ะมาวางขายซึ่งก็ขายได้นะคะส่วนมากเนี่ย เรามีร้านขายขนมมีที่พักเงี้ยเราก็จะเอาหนังสือเราจะคัดหนังสือไปวางแล้วก็หนังสือที่แบบอย่างเช่นหนังสือที่เกี่ยวกับการออกแบบเนี่ยเราส่วนมากเราจะวางทุกสาขาเลยเพราะว่ามันก็เชื่อมโยงกับร้าน “ตั้ง-เซ่ง-จั้วค่ะเราก็อยากให้หนังสือเนี่ยได้ออกไปเผยแพร่กับคนที่เขาอยากเห็นไอเดียแล้วก็อยากเห็นการออกแบบที่สวยงามเราก็วางไว้ทุกสาขาของเราเลยค่ะ
ไหมไม่มี
ขายราคาตามปกเลยค่ะ เราก็จะมีโปรโมชั่นที่แบบก็อาจจะมีโปรโมชั่นนิดหน่อยว่าครบเท่านี้เราจะให้เครื่องดื่มอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆแต่ว่าจริงๆเราอยากขายตามราคาปกเขาเรียกอะไร เป็นของจิปาถะเนาะใช่ค่ะก็มีทั้งของเล่นของใช้ แล้วก็เครื่องเขียนใช่ก็คือเราคิดว่ามันก็เป็นแนวเดียวกันคือลูกค้าเนี่ยมาแบบบางคนอาจจะอยากจะดูหนังสือบางคนอาจจะอยากดูอย่างอื่นอะไรเงี้ยเราคิดว่ามันอยู่ในโซนเดียวกันได้ <laughs> อยู่ด้วยกันได้ค่ะมีลูกค้าสั่งซื้อเหมือนกันค่ะเพจหนังสือดาวเจ็ดดวงเลยค่ะ
แล้วอันนี้ ดาวเจ็ดดวง
ก็มีบวกค่าส่งบ้าง <laughs> บางทีก็ไม่บวกแล้วแต่ว่าลูกค้าสั่งเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ จริงก็เข้ามาทางเส้น304ทางไปปราจีนบุรีก็คือจะผ่าน ร้านเราจะอยู่ช่วง ก่อนจะถึงเมื่อก่อนจะมีสี่แยกบางคล้าแต่พอดีตอนนี้ทำถนนก็อาจจะดูยากนิดนึงแต่ว่าจริงๆถ้าลูกค้าไปทางปราจีนนะคะลูกค้าก็สามารถที่จะผ่านได้เพราะว่าร้านของเราจะมองเห็นชัดเจนก็คือเป็นเก๋งจีน แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับอย่างปั๊มปตท.นะก็จะ มีจุดที่เห็นชัดเจนค่ะจริงๆเราเปิดเสาร์อาทิตย์นะคะเป็น
อ๋อครับผมส่วนใหญ่
หลัก ใช่แต่ว่าปกติแล้วลูกค้ามาจากที่อื่นแล้วเขาก็ บางทีมีมาจากโรงเรียนค่ะเราก็จะเปิดให้ด้วยช่วงตั้งแต่
ก็คือเป็น
7 โมงเลยค่ะจนถึงร้านปิดเลยประมาณ 6 โมงครึ่ง แล้วก็ถ้าบางทีอย่างวันธรรมดาเนี่ยเราจะมีโซนหนังสืออยู่ข้างบนด้วยหนังสือข้างบนเนี่ยเราก็จะเน้นเป็นแบบ เด็กๆเด็กๆอ่านได้เพราะว่าส่วนมากแบบเราอยากปลูกฝังให้เด็กๆอ่ะตั้งแต่เนาะอนุบาลตั้งแต่อ่านหนังสือได้หรือว่าตั้งแต่ดูภาพได้อ่ะข้างบนบนร้านในร้านขนมอะค่ะก็จะมีมุมที่เรา
อยากให้เด็กมารู้จักหนังสือ อ๋อก็คือ มุมซ้ายมือครับ
ใช่ค่ะตรงที่ว่าเราวางหนังสือก็จะมีทั้งภาษาไทยภาษาต่างประเทศแต่ส่วนมากเราก็จะเน้นเป็นหนังสือเด็กๆและเยาวชนที่อ่านได้อยากให้เขาบอกว่าเอ้ยอยู่ที่ไหนคุณก็จะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วก็คือด้วย
เห็นหนังสือได้นะอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้เขาซื้อกลับไปอ่ะเพราะว่าอยากให้การวัฒนธรรมการอ่านหนังสือเนี่ยกลับมาอีกแล้วก็อยากปลูกฝังเด็กๆด้วยค่ะเพราะจริงๆแบบเด็กๆถ้าได้เห็นหนังสือสวยๆอ่ะเขาก็จะ
เขาก็อยากจะ สนใจอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่สนใจแล้วก็อยากจะเปิดอ่านอะไรอย่างเงี้ยขนาดเรายังชอบ
เราอยากใช่หนังสือ
เราก็ชอบสวยๆเนาะ โครงการนี้เนี่ยเราคิดว่ามันดีตรงที่ว่าเราสามารถ ที่จะเป็น เหมือนกับเรารู้จักพันธมิตรของเรา แล้วก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อหนังสือ ในร้านที่เป็นหนังสืออิสระเป็นการสนับสนุนให้เขาสามารถที่จะอยู่ได้เหมือนกับเราอะเราก็อยู่ได้อะไรเงี้ย คือเป็นโครงการที่ดีค่ะเราก็คิดว่าทำให้ เหมือนกับทำให้ลูกค้าเนี่ยอย่างน้อยเวลาเขาไปจังหวัดบางคนเนี่ยเขาสะสม เขาไปจังหวัดไหนเขาจะ search ดูเลยว่าจังหวัดนี้มีหนังสือร้านหนังสืออิสระหรือเปล่าเขาก็จะเข้าไป ซื้อหนังสือเพื่อที่จะได้รับสแตมป์มาด้วยมันก็เป็นการส่งเสริมให้ร้านหนังสือร้านนั้นๆเนี่ยก็คือสามารถที่จะ อยู่บนถนน เส้นหนังสือได้ต่อค่ะ ก็เป็นโครงการที่ดีแล้วมันก็มีการเคลื่อนไหวเนาะอย่างน้อยก็ทำให้ร้านหนังสือเนี่ยมีกิจกรรมมีการเคลื่อนไหว เราก็สามารถที่จะ รู้ได้ด้วยว่า อย่างน้อยเนี่ยคนไทยเนี่ยอ่านหนังสือกันก็เยอะนะคะจริงๆเราเยอะก็อยากให้ ลูกค้าทุกท่านนะคะที่ผ่านมาเนี่ย แวะเข้ามาดูหนังสือเลือกไปสักหนึ่งเล่มไปฝากเพื่อนฝากพี่ฝากน้องฝากหลาน หรือฝากตัวของคุณเองก็ได้เพื่อที่ร้านหนังสือเนี่ยจะได้ อยู่ได้บน ในประเทศไทยต่อไปแล้วก็มันอย่างน้อยก็มันเป็นการส่งเสริมการอ่านให้กับ ทุกๆคนด้วยค่ะแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยเราก็ยังต้องอ่านหนังสือเพื่อที่เราจะได้ มีการเนาะพัฒนาในเรื่องของความคิด แล้วก็ในด้าน ในเรื่องของการอ่านหนังสือมันก็เป็นการพักผ่อนเป็นการใช้เวลากับตัวเองดีที่สุดเลยก็อยากให้ แบบมาแวะนะคะแล้วก็ซื้อไปสักหนึ่งเล่มก็ยังดีนะคะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนร้านหนังสืออิสระของเราค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณมาก
ขอบคุณค่ะ